สวัสดีปีใหม่ค่ะ ช่วงนี้ต้นเดือนมกรานะคะ ประชาชนคนไทยจะมาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเยอะเลยค่ะ ทางช่องเราจะพาไปไหว้พระที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกันค่ะ
อ่าขอเชิญนะคุณโยมนะไหว้
ไหว้พระกิ่งใหญ่ค่ะ
หลวงพ่อพระพุทธตรีโลกเทพเสร็จแล้วนะ ขอพรเสร็จแล้วโยมอย่าลืมมาปิดทองหลวงพ่อเหลือนะ
สายมูไม่ควรพลาดนะคะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ อยู่ด้านหลังพระอุโบสถวัดสุทัศน์ค่ะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นที่เลื่องลือในด้านการขอพรเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ ไหว้หมอชีวกโกมารภัจจ์นะคะ เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
พวกพ่อค้าคฤหบดีนะเจ้าสัวหรือมหาเศรษฐีมักจะไปบูชา
พระพุทธตรีโลกเชษฐ์เป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะ ไหว้พระวัดสุทัศน์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขอเรื่องงานให้เจริญรุ่งเรือง มีวิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะ
ศูนย์กลางจักรวาลนะตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ วัดสุทัศน์จึงเป็นเสมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะมีเมืองหลวง ชื่อว่าสุทัศนนคร อ่า ภูเขาจักรวาลนะเขาจักรวาล นะ ตรงพระ อุโบสถแห่งนี้ท่านบอกว่าเป็นเสมือนชมพูทวีป เขาเรียกว่า โบสถ์สุริยันจันทรา เพราะว่าเป็นเมืองมนุษย์นะมีพระจันทร์พระอาทิตย์นะโคจรรอบเป็นกลางวันกลางคืนนะ ดังนั้นในสมัยก่อนเขาจึงสร้างให้เหมือนกับว่า พระวิหารหลวงคือ ชั้นดาวดึงส์ นะ วิหารก็เปรียบเสมือนกับ กับว่าภูเขา จักรวาล และพระอุโบสถเปรียบเสมือนชมพูทวีปนะ เอ้ญาติโยมนะ สมัยก่อนเขาสร้างเขา เขามีคติไว้นะเขาสอดแทรกคติธรรมมาเยอะเลยแต่บางครั้งเราอาจจะไม่ทราบไม่รู้นะครับ โยมบูชาไม่ต้องเอานะบูชา ดอกไม้ธูปเทียน ต้องระวังนะโยมนะ เป็นอธิษฐานว่าเราภาวนา เราภาวนา มีการไหลมา ซึ่งพระอุโบสถนี่ว่าเป็นหลังใหญ่ที่สุดยาวที่สุดในประเทศไทย คุณโยมไปไหว้ไปกราบขอพรไปปิดทองหลวงพ่อเหลือนะคุณโยมนะจุดต่อไป อ๋อเพราะว่าในสมัยพุทธกาลท่านเป็นสีดำ ผิวดำอ่าอันนี้เขาเรียกว่า พระอสีติมหาสาวกอสีติแปลว่าเป็นเป็นภาษาบาลีมหาสาวกแปลว่าพระสาวก